โอ้ยหมวกหลุดอีกแล้ว โชคได้ก็ได้โชคนั่นล่ะค่ะ โอ้โห ทำไมเจอแต่เจ้าแท้ ค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาตรงนี้ สิได้เงินสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ ขึ้นเขาเก็บเห็ดเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้พ้อกันดูแน่เนาะค่ะเนาะทั้งโคกทั้งเขา เราหาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้ก็มาทางซับมงคลคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง โคกซับมงคลคือเก่าล่ะค่ะอุทยานแห่งชาติไทรทองเขาเบิงเหยเนาะค่ะเนาะ ยุงก็หลายเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมาก็พกยากันยุงมานำเด้อค่ะเห็ด ผึ้งก็กำลังออกเนาะ ขึ้นมามื้อนี้เฮาก็มากัน4คน สาวไล่สาวต้อยไปทั้งพุ่นเลยจ้ะมื้อนี้พ่อบ่าวเขตก็มานำ มาพอแล้วเด้อค่ะพี่น้องก็เก็บมาแน่แล้วล่ะ มาแม่
สวัสดีครับ
พอแล้วเด้มาแม่มาแม่
บ้านในหมานพี่น้อง
พอแล้วจ้ะ มึงพุ่น
ใส่ละ
เห็นบ่พ่อเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ
ป๊าดสามดอกซ้อนเลยตัวน่ะ
พี่อยู่พี่อีกเงาหนึ่ง
ป๊าด
สามยังได้สี่พุ่นตัวเอาหินออกเบิ่งเปียง
ใส่
พุ่นน่ะ
โอ้โทษแม่นจีเดีย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้ำ โอ้ เฮ้ย
มันติดกอเพชรเนี่ย
ตายจังไดจังบ่เห็นหงอยู่
เนาะโอ้ยกำลังงามเลยพี่น้อง
ฮะสิอีก เนี่ยบาดน้องเทือก็ได้เก็บมือเดียวเนาะค่ะพี่น้องน้องเทือก็ ฝ่าวบ่ได้แค่ถ่ายคลิป
โอ้ยขา
มันสุดยอดอีหลีได้เห็ดเผิงเขานะ เป็นเงาค่ะเป็นเงา พุ่นละหมูมันออกไปจังซั่นละหามึงก่อนดอก ดอกบักใหญ่ สองดอกหน่อยกับใหญ่ เจออะไร
เจอแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องมาเบิ่งก่อนบ่
หมู่สองหมู่สอง้
โอ น่าอยู่ค่ะ นี่ไง
โอเคโอ้เอาเลย
นอนเจาะ
เนี่ย
จ่อย
อุ้ย
ได้ดอก
อันนั้นคือได้แวงแวง ข้างหนึงไปใส่
แล้ว ยังกัดเพิ่นบ่เนี่ย
นี่กี่ดอกคะนี่อ่ะ
เพิ่นอันเดียว
หมด
หามันก็หามันก็หลายสีดอกถึงลูก
แม่โคกขึ้นมาข้างบน
ปล่อยแล้วพี่น้องเลย
โอ้โห มันสี่ดอกพุ่นต้นน่ะ
แม่น
โอ้อันนี้ออกส้มๆเนาะ
เอาผู้เก็บก็ทั้งเก็บทั้งกิน
ได้สี่ดอก งามนะโอ้ก็มันทางใครก็มาเตะเอา
ว้า
เนี่ยพี่น้อง
เอาซุ่มไปก่อนมันมีตา
แม่น
กำลังน้อยๆอยู่ นี่ล่ะ นี่อยู่ในเงาหญ้านี่ อุ้ยเป็นเอกแสนพุ่นเด้
มีอันนั้นอีกเนี่ย นี่ไหม
โอ้เห็ดเผิงเหลืองตัวน่ะ
เขามาแต่เช้าเขาบ่เห็นมันว่าทันโผล่
แม่น
รถทางเนาะ
เป็นเห็ดเผิงแดงขาผุบ่
แม่น
แม่นบ่
ต้องผมมีขาดีเด้พี่น้องนะ
ขาอะไร
นะ
ก็ยังดี
โอ้โห
นี่ก็ไม่ใช่
มีสองดอกน้อย
กำลังออก
ๆโอ้เนี่ยเนี่ย
หือ
เนี่ย
บ่เป็นตาเห็นดอกหนูมันดอกน้อย
นี่อีกอ่ะโอ้ยต่อยเห็นแล้วเด้
เตี้ย อย่าไว้เลยเตี๋ย เออขางามเถอะล่ะ
ขางามผมเลย
นกยูง
นกยูงพี่น้อง
เอาตัวนี้ก่อนบ่
เอา
โอ้ตัวน้อยบ่
โอ้
โอ้
มันอยู่เปลี่ยนผลเนาะ
ยันเหยียบเด้
ยันเหยียบ นี่ตัวนี้
เห็นอันใดล่ะก้อน
เห็นตัวน้อยนี่ละก้อนอยู่เปลี่ยน
หมู่แล้วก็สิหลายอยู่ละน้ำหมู่นี่ละกันนี่ละเถาเบิ่งนะ
โอ้
ไตไก่บ่เนี่ย
แม่นแท้เลยของแท้เลยพี่น้อง
อุ้ยหมู่อยู่ไส
ทักแล้วล่ะ
โอ้เห็นแต่นกเลยเนี่ย
ไป
นี่
อ๋อนกน้อยติ
นกน้อย
โอ้นกน้อยพี่น้อง
สองอันมาได้น่ะ
สิโอ้
โอ้
อ๋อตัวนี้สิ
มันนอนบ่
เออมันขึ้นบ่ได้ดีอยู่ในกลางกอเพชร
ป๊าด พุ่นอันหนึ่ง
เฮ้ย เหยียบขาหักเลย <laughs> ดอกดำนอนบ่เห็น
เอาแล้ว เห็นบ่ จั่ว พุ่นน่ะ อ้าว ไต่ไก่เอ้ย อยู่จั่งใดเนาะ จั่งใดจั่งเหยียบเนาะ ยืนเทอเลอเลย
เดี๋ยว ถือปั๊บเลยพี่น้อง อีกสองดอก น้อยๆ อยู่
สามอันมันต้นน่ะ น่ะ
ดอกพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง
พวกเลี้ยงไส้ไล่เลย
สามดอก
สี่
เฮ้ย ว้าว ห้า ยังกัดขาหักเลยพี่น้องเลย ห้าตัวน่ะ
แม่น
อีกได้ดอกหนึ่ง
ห้าดอกค่ะ
โอ้ สมมันลงดูอยู่ตัวนี้
ขายาวจนถึงแล้ว
เนี่ย
จะพอจักดอก
อยู่หั่นสองดอก โอ้ เอาปาดเอาจักหน่อยก่อน ขาเกือบมันหัก จักหยังกินเพิ่น
ก็ได้เป็นก็ได้บ่
นี่ มันอยู่ใต้อุ้มไม้ ตัวน้อยก็ยังมีเสื้อเด้อ
เออ โอ้ อย่างนี้ติ ตัวแม่น รังแดง ถึงตอง
โอ้ อันนี้ยังกินเบิดบ่
ดอกน้อยๆ
ยังตัวน้อยอีก
เนี่ยหนึ่งบ่ เนี่ย เอาได้อยู่เนี่ย ตัวเนี้ย
โอ้ เออ แค่นี้ สักนี้ นี่น้ำกัน
ผึ้งแดงนี่แซ่บเนาะ
แม่น
โอ้ จีหน่อยก็ยังยังอยู่
เขาบ่ถือเหลี่ยมเขาบ่เห็นได้ไง ต้องบังพอดีติ
เอ้ย ดอกหนึ่งเหยียบแล้วนะ เหยียบแท้ๆ วะ
ใส่
ทกขาขึ้น ทก ทก ทกเดี๋ยวนี้
โอ้ <laughs> บ่ถืก บ่ถืก เหยียบบ่ถืก แคบเป็นขาหัก บ่ดี บ่ดี งามๆ เลยตัวนี้
ดอกนี้เป็นไง โอ้ ใส่ได้อยู่ดอก เอาเลย นกยูงค่ะ พอสามดอก เห็ดผึ้งแดงจ้ะ ลงมือเก็บเลย ดอกน้อยๆก็หลายอยู่ โอ้ย คืองามแท้ว่ะ ขายาวเจินเทินพี่น้องเอ้ย
โชว์ก่อนพี่น้อง โชว์ก่อน คู่แฝด พุ้นน่ะ
นี่อีกดอกน้อยมัน เอาสวยเด่น
เฮ้ย
นี่ละ
โอ้ โอ้ เก็บบ่เห็นพี่น้อง ตัวน้อยหลาย
เห็นคือเก่านี่ละ บ่ทันได้หา ได้จังหา คือกันเนาะ เฮ้ย เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอกบ่ทันใหญ่
แต่ว่าออกหัวนี่ราคาดีเนาะ
ขางามนั่นตั้ง ฉายาขาเน่า
อีกดอกนึงตัวนี้ โอ้ มีแต่ตัวน้อยเต็มอยู่ มีพวกกันด้วย ตัวน้อย
แก่ใหญ่ เต่าติ
ตื่นเบิดพี่น้อง ว่ามัน โอ้
เต่าติ
นี่หยังสินี่
เบิด โพดโพ สองดอก ป้า
นกทาติเนี่ย
เห็ดเผิ้งถ่าน
บ่
แม่น
โอ้ นี่หยัง มดเห็น
เฮ้ย
โตโตโต
ตุ่มบักใหญ่เลยเนาะ
โอ้ ป้าด ขาเหนียว
ปาดขาก็สิบ่เข้า โพดโพ เห็ด นกยูงใหญ่ มีตัวน้อยกับตัวใหญ่ เบิ่งตัวน้อยก่อนดู ใหญ่บัดนี้ เฮ้ย ขาวก็มี สองดอก
แม่นๆๆ เบิ่งแล้ว ตัวน้อยเพิ่นนอนงงแงงพี่น้อง
เพีย เห็นไหมตัวหนึ่ง แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้ นี่สิ แม่นอยู่เนี่ย สองตัว
นั่นอีกตัวน่ะ ไปอีก ใบตองอีกตัวหนึ่ง
ก็สิออกไปเรื่อยๆอยู่เนี่ยเนาะ อ๋อ ตัวน้อยเพิ่นก็หลาย
อีหยังเนี่ย
เฮ้ย
ว้าย เขาเหยียบ
เขาย่างเหยียบบ่ค่ะ
แม่น
พุ้นน่ะ
ปาด ดอกบักใหญ่ก็ยังกล้าเหยียบ น่ะแม่นน่ะ
ใช่ โอ้ ย่างไปตั้งสามรอบแล้วพี่น้องบ่เห็น
<laughs> มันเจ้าของติละเหยียบเนี่ย หายากเลยเนาะ เพิ่นเอาไปก่อนเนาะ
แม่น
ลีอยู่เพียจังเห็นพี่น้อง จักยั่งซั่นดอก ถ้าบ่ลีคือสิบ่ยั่งดอกจ้า
อันนี้ยังกัดขาเสียมันขาด
เห็ดสองดอก เห็ดอะไร
เห็ดก้อนนี่
โอ้ กำลังทางดินขึ้นก็มี ย่างขามไว้ บ่ว่าแต่เฮาสิเหยียบเด้อ เพิ่นก็สิเหยียบคือกัน เพิ่นมาก่อน
บ่เห็นเด้อ จังได๋
ดอกน้อยนี่เนาะ
โอ้
ดอกนี้น่ะ
โอ้ สองดอกอยู่นำกัน ดีอยู่จังได๋พี่น้อง ดีก็เห็น ทั้งเทียก็ได้
คันบ่หมอกให้เอาก็บ่เห็นดอก เขาเริ่มออก ขาว ใส่เลย ปลาเป็นแต่แซ่บแท้
เนาะ
ค่ะ แทบสิบ่เห็น
นี่บ่ ตัวนึงพี่น้อง ขาจ้อยแล้วบ่เห็น เอ้า ใบไม้ติด
ให้แน่เนาะ อันนี้ก่อน
หนึ่งดอกพี่น้อง สองดอกนี่
โอ้ย ถ้าคนบ่ยำก็สิไคแน่
สามดอกนี่ สี่ดอกนี่ ห้าดอก ลูกคุณ โอ้
เป็นเงาเลยนะ
สี่ด้วยกันนะ
ขึ้นมาแล้วมันสิได้ โอ้ สวยงาม
มีอีกสามบ่ โอ้ มีตัวน้อยแท้ เอาก่อน
โอ้ย เนี่ยเพิ่นมาเบิ่งดูเพิ่น เอ้ย อ่อนซ้อนเก็บไม่เท่า จวดจวด
จะได้เก็บโดยที่เราพี่น้องเนี่ย เบิ่งตัวน้อยมันเต็มอยู่
โอ้ย อย่าพากตุมัน อย่าถ่วงมันสิ ขอเข้าเน็กดูสิ
โอ้ อ้าว บ่เห็นนะ ออกโดนอยู่ทั้งวันนะ
โดนยังไง เห็ดละโงกก็หันเอาออกอยู่ <laughs> อยู่แปลนไร
เนาะ อันนี้ที่ยังกินเพิ่นบ่นี่
บ่หันก็ลงไปบ่ฮอด
กับหมวก เบิ่งเงานี่นะพี่น้อง
เออ ติดเลย ติดเลย
เห็นมือพี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงแล้วก็มาเห็ดผึ้งเขาพี่น้อง พู้นน่ะ ปาดโธ่ ผึ้งเขาผึ้งไข่
มีลูกน้อยอยู่ นี่ ตัวนึง
โอ้ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ผึ้งแดงขาลาย เอ้ย ขา เห็ดผึ้งแดงอันนี้อิหยังก่อน เห็ดผึ้งแดงข้าม เก็บไปเก็บมาก็หลงชื่อเห็ดด้วย
โอ้ มันอยู่ใกล้ขอนกัน
ตัวนั้นแฮงดีแฮงตัว พู้นน่ะ หมุนเข้าไปรถเจ้า
โอ้ ขามันอยู่ลึกพี่น้อง ดึงไปสิออก
พี่น้อง มาอ่อนซ้อนนำเนี่ยเถอะ ตั้ง เอ้ย
คักเนาะ หมู่
คัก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 
สองแล้วพี่น้อง
พาด บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เป็นสี่ เป็นหกพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ ดอกนี้เหี่ยวจ้ะ เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นเก้าแล้วพี่น้อง เงานี่เป็นยังไง
เงานี่จั่ว
โอ้ย
อ่อนซ้อนเด้
13 แล้ว 14 15
โอ้ย
16
โอ้ ได้คำเดียวต้องหุ้ยหุ้ยหุ้ยเลย ยายวัดอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
เอาเหอะไม้ลงโคกมาอีก
ยังบ่เบิด ยังบ่เบิด
17 ดอก 18 ดอก อยู่ใกล้ๆ กัน
ยังบ่เบิดพี่น้อง ยังบ่เบิด จังใดจังสิพ้ออีก
ได้ 19 ดอก
หมู่เดียวนะติ พ้ออีกแล้วพี่น้อง แดงข้ามอย่างเดียวเลย ขาดีซ้ำนั่น
โอ้ สี่ บ่เห็น
ทีนี้หมู่หน่อยเถอะเพิ่นนี่
จังหวะ ขาเพิ่นดีอยู่ไหนบ่
เก็บกระแห้งเพิ่นแล้ว นี่นะหันอีกมันดอกหนึ่งบ่ บ่แม่น แม่นอยู่
พี่น้อง โอ้ย ก็ได้จังซี่เนาะ ดอกง่ายๆ เลย ราคาก็ดีดี ฝนบ่เร่งแฮงปานใด ดอกก็เลย ขาก็เลยดี
นั่นแหละ อยู่ในหันละโลดอะ สิเหยียบละคน อยู่ซื่อเหง้าไม้นี่ล่ะ
เนี่ย
แม่น ข้างล่าง
โอ้ย มันก็บังอยู่บ่เห็น ห้าดอก นี่พี่น้อง
ใส่
โอ้
อ๋อ สิไปคมดอกนั่นซะน่ะ
ว้า ผู้ใดอีกดอกนึงอ่ะ หลายดอกอยู่เด้อหมู่เนี่ย
อันเอาซะดอกนั่น ญาติคม
อ๋อ หมู่นี่ก็หนึ่งดอก สองดอก โอ้ มีแต่ขางามๆ ส่วน สามดอก สี่ อันนี้อะไรก่อน
บ่ต้องปลูกแล้วดอก นั่นล่ะ
เอาไปยัง ห้าดอก หกดอก โอ้ ขาว่าไม่ยังกินไปเลย เจ็ดดอกไปเนาะ แปดดอกนี่
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงท้ายของเราแล้วจ้ะมื้อนี้ ผลงานที่ได้ที่มัน ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งล้วนๆ แต่ว่ามื้อนี้เห็นไข่เห็ดละโงกอยู่สี่ห้าไข่อยู่ เห็ดละโงกเหลือง ก็บ่เห็นซื่อๆดอก เอามาพร้อมแล้ววะ เก็บมาเสย เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดเผิ้งแดงคามเนาะ แล้วก็สิได้ มื้อนี้ได้เห็ดเผิ้งแดงขาลายนำ เผิ้งแดงขาลายงามๆเด้ เป็นตาไปฮอดบ่ บ่ฮอดก็อย่าเอา เอาไปเลี้ยงมันเป็นหยังหั่น ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าเฮาสิพาพี่น้องไปหมานเห็ดอันใดแน่เนาะ สิใหญ่บ่บุเห็ดก็ได้ ย่านใหญ่ได้บ่บุ <laughs> ตัวน้อยๆก็เพิ่นก็เก็บเบิดแล้ว ตัวน้อยๆก็เอาแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมาน ให้พานให้พ้อ นั่งยองยอ นับเอา นับเอาเด้อเงิน ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวที่ใส่ไป